อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูแกงเหลืองกะทิปลา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่มะพร้าวคั่วในครก จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดค่ะ พอละเอียดแล้วก็ใส่เกลือแกงลงไป ตามด้วยข่า ขมิ้น กระเทียม หอมแดง แล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะ ละเอียดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะ ใส่กะทิลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องที่โขลกไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ คนๆทุกอย่างให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ส้มแขกลงไปค่ะ รอให้น้ำแกงเดือด พอน้ำแกงเดือดก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำบูดู คนๆเล็กน้อย พอปลาสุกก็พลิกอีกด้านค่ะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ พอน้ำแกงเดือดก็ใส่พริกหยวกลงไป คนเล็กน้อยค่ะ พอน้ำแกงเดือดปลาสุกได้ที่แล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูแกงเหลืองกะทิปลา เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ รสชาติหอมมันกะทิอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ